สวัสดียามแลงจ้าคุณผู้ชมน้องอุ๋มจ้า
น้องอิ๋มจ้า
คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้า
แม่นแล้วจ้าแต่มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็มาพร้อมกับนี่เลยจ้าแถมแถมแถม
ว้าว
หมากผีพวนนั่นเองจ้า
แม่นจ้าเป็นผลไม้ป่าเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าบ้านน้องอุ๋มอิ๋มนี่เอิ้นว่าหมากผีพวนเด้อจ้าส่วนหมากผีพวนนี่บ้านคุณผู้ชมเอิ้นว่าจังใดกะคอมเมนต์บอกแน่เด้อจ้า
แม่นจ้านี่จ้าก็สิมีทั้งหน่วยสีแดงๆเด้อจ้าอันนี้ก็คือสุกแล้วแม่นบ่จ้าอิ๋ม
แม่นจ้า
และนี่ก็คือแบบส้มๆเหลืองๆจักหน่อยเด้อจ้าก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆมันๆเด้อจ้าคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเหิมอยู่เด้อจ้าแล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มน้ำเด้อจ้า
น้ำจิ้มพริกผงจ้า
แม่นจ้าเฮาก็สิมากินแซ่บๆในมื้อนี้เด้อจ้า
แม่นจ้าหมากผีพวนนี่ก็สิเป็นผลไม้ป่าตามฤดูกาลเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าก็สั่นเฮามากินกันเลยดีกว่าจ้า
นี่จ้าคุณผู้ชมวิธีกินก็คือเฮาสิปอกเปลือกข้างนอกออกเด้อจ้า ว้าวเป็นของสมนะจ้าคุณผู้ชมนี่จ้าคุณผู้ชมก็สิเป็นเม็ดๆจังสีเด้อจ้าแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มจ้าว้าวเป็นตาแซ่บบ่จ้ากินเลยจ้าคุณผู้ชมวิธีกินก็คืออื่นเข้าไปเลยเด้อจ้า
อื่นในเลยมันบ่จ้า
แซ่บบ่จ้าแซ่บแห้งจ้าอิ๋ม
อุ้ยมาจ้าคุณผู้ชม
ในนี่บ่ติดคอจ้า
เพราะว่ามันแบบลื่นเขาคอเลยจ้ะ
แม่นจ้ะเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะคุณผู้ชมนี่จ้ะจำเบะจำเบะเลยเด้อจ้ะเบะนี่จ้ะนี่จ้ะคุณผู้ชมแซ่บแห้งจ้ะว้าว
ไหลลึดไหลลึดเลยจ้ะ
นี่จ้ะพี่ๆคนใดบ่เคยกินแน่จ้ะต้องลองด้วยจ้ะมันแซ่บแห้งจ้ะรสชาติเปรี้ยวหวานจ้ะนี่จ้ะคุณผู้ชมเป็นตาแซ่บแห้งจ้ะ
แซ่บคักจ้าคุณผู้ชม แซ่บแม่งจ้า ขออนุญาตดูดนิ้วด้วยจ้า
นะคำเราได้ลูก
โอ้ตอนนี้กะส่งคำแล้วนะจ้า
ต่อยว่าเนี่ย ก็เลือดน้ำไหลน้ำเราเด้
เคจ้าขอคำหนึ่งจ้า ขออีกจักคำเลยจ้า
จำเบะจำเบะเลยจ้า เคยกินบ่จ้าคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ้า แสบนัวแห้งจ้าคุณผู้ชม ผลไม้ป่าเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าแซ่บแซ่บจ้าคุณผู้ชม
บักผีพวนเด้อจ้าคุณผู้ชมก็คือว่ามื้อนี้ค่ำแล้วเฮาก็สิลาแล้วเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องอุ๋มอิ๋มแน่เด้อจ้า
แม่นจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย